ผ่านไป1เดือนจ้าพี่น้องไวเหมือนโกหกอีหลี มื้อนี้มาเอาขี้งัว โอ้ ขี้ควายเนาะจ้า ขี้ควายผสมแกลบ สิเอาไปใส่ต้นไม้ของเฮาที่เฮาปลูกไว้ ซึ่งที่แก้วปลูกไว้ก็สิมีต้นพะยูง ต้นประดู่เนาะจ้ะ ต้นสักทอง ต้นมะค่า แล้วก็ต้นชิงชันนะคะ นอกจากเอาขี้ควายผสมแกลบแล้ว เฮาก็ยังมีเฟืองเนาะจ้ะ ฟางนั่นเองเนาะ เอาฟางไปคลุมนำหลังจากที่ใส่ขี้ควายเข้าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า ต้องบอกว่าหม่องที่พี่แก้วปลูกป่าเนี่ย อยู่ห่างจากบ้านที่เจ้าของอยู่ถึงเกือบ 40 กิโลเนาะจ้ะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมาก เพราะฉะนั้นบ่มีเวลามาเบิ่งมาดูแล บ่มีเวลามาเบิ่งมาแยงเท่าที่ควร ถึงได้เลือกที่สิปลูกป่า เพราะว่าปล่อยให้เขาไปเป็นตามธรรมชาติเนาะจ้ะ แต่ว่าช่วงแรกๆ เฮาก็ต้องดูแลเขาจักหน่อยเนาะ นอกจากพี่แก้วจะปลูกป่าแล้วก็มีพื้นที่ที่สำหรับไว้สร้างกระท่อมหรือว่าเฮ็ดเฮือน เพราะว่าอนาคตเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาอาจจะได้มาอยู่นี่ก็ได้เนาะจ้ะ ก็สิปลูกต้นมะม่วงล้อมรอบไว้ นี่ 1เดือนผ่านไปอัปเดตเนาะ อัปเดต 1เดือนผ่านไปเนาะจ้ะ ต้นไม้เฮาก็จะเริ่มผลิดอกออกใบแล้ว หม่องที่น้ำขังที่ปลูกบ่ได้ก็เว้นไว้ก็มี อัปเดตต้นตายเนาะจ้า ตายประมาณ 4-5 ต้นเนาะ เท่าที่เห็นเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมัน นี่เป็นต้นพะยูงเนาะจ้า ต้นพะยูง เริ่มจะผลิดอก เริ่มจะผลิใบเนาะ เริ่มจะผลิใบแล้ว เป็นธรรมชาติจริงๆ ทุกคน เป็นธรรมชาติอีหลี ขนาดเฟืองฟางอีหยังก็บ่ได้เอามามัดต้นไม้ไว้เนาะจ้ะ ให้มันเป็นธรรมชาติของมันไปเองเนาะ ป่าไม้เราไม่ได้ดูแล เขาก็เติบโตของเขาเองได้ เพราะฉะนั้นแก้วก็ให้เขาเป็นแบบ พี่แก้วก็อยากให้เขาเป็นไปแบบตามธรรมชาติ บ่ต้องไปอีหยังของเขานักหนา อันนี้ก็เป็นต้นชิงชันเนาะจ้ะ ต้นชิงชันนี่ก็เริ่มผลิดอกผลิใบเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นประดู่หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจเลยว่าประดู่กับมะค่าต้นไหน ต้นใดเป็นประดู่ ต้นใดเป็นมะค่า คันผู้ใดรู้ก็บอกกันแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเฮาก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้แหละ อันนี้แหละ ไม่รู้ว่านั่นแหละ ไม่ประดู่ก็มะค่านี่แหละ แต่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประดู่เนาะ เห็นไหม เริ่มผลิดอกแล้ว สำหรับคนปลูกป่าเนาะ เห็นส่ำนี้เนาะ คนปลูกต้นไม้เห็นส่ำนี้ก็มีความสุข แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะมีฮอยแมงเจาะนำเนาะจ้ะ เด็ดมันออกจักหน่อย เห็นเขาได้ผลิใบออกมา เฮาก็รู้สึกชื่นใจเนาะ ต่อไปนี้ก็คิดยากแนวเดียวว่ามันจะแล้งเกินไปหรือเปล่าเนาะ หลังจากที่หมดฤดูฝนไปแล้ว อันนี้ต้นสักป่าเนาะจ้ะ ตรงนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป แต่ยังบ่ได้คลุมดินด้วยฟางเนาะ ต้นนี้ก็เริ่มผลิใบคือกัน ต้นชิงชัน ต้นชิงชัน ต้นไม้ชิงชันนี่เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ที่แบบว่าโตช้ามาก แต่ได้ราคาสูงเนาะ คันเฮาแบบปลูกไว้ประมาณ 30 ปี 40 ปี บ่รู้จะอยู่ถึงบ่ <laughs> บ่รู้จะได้เบิ่งอยู่ถึงความสวยงามของมันบ่ แต่กะอย่างน้อยก็เป็นมรดกให้ลูกให้หลานเนาะ คนที่มาซอยใส่ปุ๋ย มาซอยคลุมฟางเนาะจ้ะ หนุ่มเกาหลีเนาะ <laughs> กลับมาเยี่ยมบ้านเดือนหนึ่ง ให้มาซอยกันเฮ็ด แต่ว่าตอนที่ปลูกนะก็คือลุยกับพ่อเจ้าของสองคน เห็นไหม ผลิดอกออกใบ ผลิใบออกมาแล้วมันก็ชื่นใจเนาะ นี่เรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อยเนาะจ้ะ เหลือเป็นบางต้นที่ฟางหมดเนาะจ้ะ ฟางบ่พอ เพราะว่าช่วงแรกๆ ใส่เยอะจนเกินไป เพราะคิดว่าฟางมันหลายเนาะจ้ะ ใส่ไปใส่มา ใส่น้อยลงน้อยลง สุดท้ายก็เหลือ ก็ไม่พอเนาะจ้ะ เหลือประมาณ 10 กว่าต้นนี่ล่ะ สิบ่ได้คลุม
สวนที่บ่ได้คลุมฟางก็หวังว่าจะรอดหน้าแล้งเด้อ